กูบอกจะเอามาให้
สวัสดีจ้าซ้อ
เฮ้ยไม่ได้ค่ะ
โอ้ยสวัสดีจ้า
อยู่ในเต็นท์ขนาดนี้ยังมาเลยตามจับนะคะ
โอ้ยอยู่นอกเต้นอยู่โอ้ย
เอ้ยจับนะคะบอกเลย
เพิ่นเอาอหย่างมาให้กันกินวันนึงนี่ เพิ่นเอาหยังมาให้กันกิน เพิ่นเอาหยังมาให้กันกิน
น้ำเต้าหู้
เดี๋ยวแซ่บบ่ครับ มาบ่ทันเว้ย
ไทยเจ้าขึ้นไทยเจ้าขึ้นเนี่ยไม่ได้
คันมาทันเขาสิบอกป้อนกันดูเขาสิว่าจังซี่อยู่ ข่อยมาบ่ทันพี่น้อง
โดนหนึ่งได้หลายอย่าง
สอบเพิ่นออกบอดเราออกไปแล้ว
อยู่บักโดนหนึ่ง
เออติวันนึงนี่บ่กินบักโดนเลยติ
ปวดกับคิดหอดกันเนาะ
กิน กับของจักจะดอกฮู้อยู่ว่าคิดฮอดน่ะนะเป็นหยังตัวจังเบาก่อนมันถามกันน่ะ
ฮะ
เป็นหยังตัวคือเบา น้ำหนักลดบ่หรือจังได
ลดอยู่เด้ ข่อยน้ำหนักลด
สภาพว่าตัวเบาตัวหยังเนาะ
เอ้าบอกว่าข่อยจอย
บ่
เราบ่มาคนจอยเด้จริงๆแล้วอ่ะ เราเป็นคนมักคนอวบ
แล้วมาแล้วเห็นจะร้องเพลงอยู่เมื่อคืนนี่
อยู่ไหน
แฟนของฉันเป็นคนหนองคายนั่น
<laughs> เอา ก็ร้องไปจังหวัดไหนเขาร้องแบบนี้แล้ววันแล้วเราต้องร้องให้เขาแบบว่าทักท้วง
ว่า
พอเขาทักท้วงเสร็จเราก็แฟนของฉันชื่อบอยสิริชัย
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
มาบ่ท่านเพิ่นกินข้าวพี่น้องเอ้ยเพิ่นกินแล้วแล้วพวกนี้พุ่นน่ะมีตำบักหุ่งมีต้มตีนไก่ มี
ต้มไก่บ่แม่นตีนไก่ต้ม
มันก็มีแต่ตีนเนาะ
เจ้าก็คือว่าคักแท
จะว่าไงมีแต่ตีนเปียดีบ่ค่ะ
้ ชอบกินเห็ด
ของวงเห็ดบ่นั่น มีแต่เห็ดกินแล้วกินแต่เห็ด มันมีแต่เห็ดพี่น้องบ่ได้แท้แม่ครัวเพิ่นเอาใจซ้อเพิ่นฉันเลยใส่แต่เห็ดนะคะหมอยังไงมีแต่เห็ดเลย อ๋อไม่ยังไม่ยังไม่ยัง ผู้ใดมามั่งเต้นเฮา ซ้อยก
ต่อยกแล้ว
เอาเจ้าก็ได้อยู่เฮียนน้อยแท้มื้อนี่
ฮะ
สนุกน้อยเรือนงามเนี่ย
เฮียนหลังเจ้า
มันเป็นแผน
แฟนยัง
อยู่ในสองคนเนี่ย
โอ
เฮียนใหญ่มันก็บ่เบียดกันตัวเนาะโอ้ยจะแม่นบ่
้ โอ
มีเก่งจะมาสอนซะ
้ยติ
เออ
คันเฮียนใหญ่มันจัง
เฮียนใหญ่มันก็บ่เบียดกันแล้วเนาะ
อันนี้จะมาสอนดีแท้
คันเฮียนน้อยมันจังเบียดกัน
เดี๋ยวนี้จะมาสอน
เออ
จังแล้วเนาะกับปึกเนาะ กับปึกเนาะบ่ฮู้จักหยังเนาะ นี่พี่น้องมันมา เขาซ้อมาแล้วเด้อ
จองเอาไอ้นี่มาหน่อย
มาเตรียมตัวแต่เว้นแล้ว
โทเขียวข่อยจะตื่น
เราโทษเขียวเจ้าเลยเด้
ข่อยได้บอกว่าใจเย็นๆข่อยจะไปอยู่ข่อยหูอยู่ว่าคิดฮอดนะข่อยใจเย็นๆ
โอ้ย พอใจครับ
เออมันบอกกันดูเลยคิดว่ามันขึ้นข่อยไปส่งเหล้าเมื่อเช้านี่พาเขาไปหอนหมองที่นอน พอละดีมากกันนอนหมองนี่แหละ
หอจากโมง
ซ้อนอนกันนอนนี่แหละคนว่า
หอจากโมง
ถอดจักงงเศร้าบ่แล้วมาหาข่อยเศร้าแล้วเด้แล้วกินเขาอยู่ร้านโจเจดานะกับโนมาดน่ะ แล้วบอกเขาเจ้าว่าสิ
บ่ได้อันวันนี้ไม่ได้เข้าขอนแก่นนะอะไรเงี้ยจะไปทำธุระที่บ้าน
เออ
ค่ะแม่
แล้ว
ขอบคุณค่ะ
เราไปอันขนส่งน้ำเดี๋ยวเฮ็ดเรื่องรถตัว
บัดนี้ก็เลยว่าอ๋อได้ได้พี่ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวหนูก็ข่อยกับกลับฮอดประมาณตี 4นี่แหละ
อืม
แล้วก็ห่วงแล้วบอกคือข่อยอยู่บ้านผู้เดียวไว้
อืม
แล้วก็เลยแบบว่าย่านแบบเป็นนั่นเป็นนี่ย่านอย่างนั้น
อืม
ปกติก็กลับมาอยู่เป็นหมู่สิเนาะกลับสอดแจงมากกับกลับ
อืม
อากาศ
เขาบอกให้นอนให้มันครบ3 มื้อแล้วนอนอาทิตย์หนึ่งแหละพี่น้องล่ำอยู่ไกลไปได้กันแล่นกลับไป
มือแรกแล้วบอกว่า
เจอคอยแทบมาแรง
มือแรกมันอยู่ไกลเนาะ
อืม
เราเล่นอยู่กาฬสินธุ์อ๋อเล่นอยู่กาฬสินธุ์ก็ไม่ไกลหรอก
เออ
แล้วก็เลยบอกว่าเขาก็คิดมาแบบมันอยู่ใกล้สารคามใช่ไหมล่ะแกก็น่าจะกลับสารคามอะไรเงี้ยเออแล้วก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูนอนคนเดียวก่อนก็ได้ แล้วก็วันไหนพี่ว่างก็ค่อยมา
เออ
บอจ้ามา
มาค่ะ
มือแรกเลย
ก็ต้องบอกยังเออมากที่เรา
ก็เอาเรื่องกระชัยวันนั้นก่อนจะกลับสารคามมาคุยเรื่องรถก็แวะไปบ้านก่อน
อืม
ไปบ้านไปอันเชิญพระอันขึ้นหิ่งให้ก่อนเฮ็ดอีหยังเรียบร้อยพิธีของเรานั่นแหละ
เออ
เราก็เป็นเจ้าบ้านแล้วแบบมาบอกข่อยว่าแบบพี่กลับสารคามก่อนเด้อแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ข่อยก็ว่าขั้นได้ตื่นหรอกตอนนั้นข่อยเพราะว่าข่อยออกไปงานค่ำไง
เออเดี๋ยวนี้เรากำลังสีเฮ็ดกันให้มันคือบ้านเจ้า
ฮะ
ทั้งนาน่ะมองออฟฟิศ
อ๋อ
สร้างมาเฮ็ด
มันรั่วหลังคามัน
หัวห้องหมองนอนฝุ่นก่อนไป
ใช่ใช่รั่วทุกอย่าง แล้วซ่อมไปแล้วนะรอบหนึ่ง
เออ
หัวสยางเลยแบบนี้ก็เล่น เออเฮ็ดกับเฮ็ดโหลดมันเฮ็ดไม่บ่ได้อ่ะบ้านมันเป็นบ้านไอ้นี่แล้วบ้านเก่าแล้ว มันก็ต้องต่อเติมทำให้มันแบบ
พี่น้องผู้ใดว่าท่านซื้อบัตรเขากลุ่มซื้อบัตรเด้อ
อันนี้ไรติเนี่ย
บอถ่ายคลิปก็บอกเขาเจ้าไว้ว่าซื้อบัตรเขากลุ่ม
แล้วก็สิลงเดี๋ยวนี้เนี่ยเรียวไทม์
เออ
มาเนียนเออเอาไปให้เรากินนะ
ว่าอย่างนั้นกินอะไรเมื่อวานกินแคบหมูว่าเบิร์ดถุง
นั่นเจ้าคือบ่บอก
ก็บอกกินนี่ดิ
บอก
ซอยเจ้า
บอกเล่าบอกเล่า
เจ้าได้นี่พี่อาจว่าเนี่ยมากินแคบหมูอยู่ด้วยไอ้เออพระสันว่ากินบักไหล
ไม่ได้เด้อยู่กับข่อยข่อยให้
เอาคำมาได้อยุน้ำเจ้าได้แล้วเขาเลยรักกิน เมื่อวานนี่กินเบิร์ด
แล้วพอไปขอข่อยมันกินได้ไหมชิ้นหนึ่งย่ามีข่อยเรียกตาใส่สิแล้วมันสิแบบว่าพอแล้วแหละอีกแล้ว
เฮ็ดตาแบบนี้พอไหมเฮ็ดตาพอ
เออข่อยจะ
แล้วก็เรียกตาได้
ไปกับแบบ
เออก็มาเห็นตาบูใจเลยว่ามันไม่ได้
ชอบทำหน้าแบบนี้
เราขอเฮ็ดคือต้องให้เราสอนไอ้บอย
เมื่อนี้มีผลงานเพลงพิเศษบอกซ้อมไป
สอบอยู่ข่อยก็หลายก่อนอยู่นี่ว่าได้ใดจะก่อนอยู่
อย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือโอ้บ่แม่นยังก่อน ยังก่อน
มั่วตลอดอ่ะ
ที่ยังปะที่จะลองคู่กันอยู่คอนเสิร์ตไหม
ไม่รู้ เบิ่งคนสิแกะรูบิกให้คอยเบิ่งเนี่ย
นั่งกันอยู่บ้านขึ้นบ่ได้เลยดิ
มันมีสูตรค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีสมอง
ไม่มันมีสูตรมันไม่ได้หมุนไปสุ่มสี่สุ่มห้าเด้
ไปยอมรับเลยว่าคนมีสมองอย่างนี้
คอยซื้อ
ว่าได้เอา โอ้ยอยู่ครับ
แต่งหน้าแล้วเดี๋ยวรอกับสวด
กินเลยพี่แจ็ค เอแคร์
โทรศัพท์
อ๋อมันเป็น
เนยสด
แล้วทำไมพี่แจ็คไม่ส่งแฟนพี่แจ็คแล้วเหรอ
ไปแล้ว
อ๋อเขาแค่มาอยู่มันอยู่ใกล้บ้านเนาะก็เลยมา
มีการมีงานทำ
ที่ได้พรกัน
แกงคอยมุกเสียกันก็คุ้มเนาะ ว่าเฮ็ดกับว่าแล้ว เขาก็จะมาคุ้มขึ้นอยู่แล้วอิ่มกว่าซื่อ
เอาไปจะไปป้อนให้ก็ได้เพราะต้องคุ้มเนี่ย
เออ
เจ้าสิมาแกงข่อยบ่ได้ดอก
เยี่ยงเลยดอกพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดกันเองแล้วเขาบ่ต้องบอกดอก
เพิ่นมาหอดมันกระป๋อนกันเองเลย
เราเป็นคนมักไข่คนเห็ดแบบคือเราเป็นคนมัก แบบ
มาเห็นคนหักกัน
กอดหน่อยไอ้สิเราเป็นคนมักเบา
เพิ่นบอกให้พอข่อยฟังว่าเสื้อเสือว่าหอดฝ่าไปกอดฉันเลยนู่นนี่นั่นเธอบอกว่าบ่ฮู้ต้องถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่ง <laughs> เออเราให้บอกให้ข่อยฟังพอข่อยได้บอกว่าข่อยบ่ฮู้บ่เชื่อ
ถึงเจ้าเข้าใจความเป็น feel แบบเหมือนเราก็ต่างคนต่างทำงานใช่ไหมแล้ว พอเสร็จงานแล้วก็กลับมาก็มารอแกที่บ้านอะไรเงี้ย
อืม
ก็เจอกันก็แบบ
หนูมารอพี่ที่ห้องน้ำทุกวันเลย
เนี่ย
อาบน้ำหอมๆรอพี่
โอ้ย
บ่อาบบางทีอะไรก็บ่อาบ ปอจะบ่อาบตัวดีเลย
เอาแล้วมาอาบน้ำอยู่แล้ว
มาเนียน มันก็รู้สึกแบบมันก็รู้สึกดีอ่ะมันก็เป็นอีกระดับหนึ่งอีก moment หนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ หนึ่งหล่ะเขาไม่ได้คิดว่ามันจะมีมือนี สองมันเป็นคนที่แบบ มันเหมือนเราเข้าล้อกันมาตลอดแล้วสินะใช่
คิดว่าสิ
ใช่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  สามอันนี้มันก็เป็นบ้านแบบ
เจ้าเสื้อบอลได้ไหมเฮ็ดคือว่าผมพาพอข่อยอ่ะ <laughs> แล้วเจ๊บอกว่าถ่ายคลิปมาให้ข่อยเบิ่งข่อยจังเสื้อส่ง
ไม่ก็พวกนี้มันก็ชอบถามว่าเป็นยังไงบ้างแม่พ่อกันแม่เป็นยังไงบ้างก็จะถามเห็นอย่างนี้
มาหอดไปแล่น
บอลูกกับพ่อแม่คือรถตู้ปุ๊บแม่ เมื่อคืนป๋ามาไหม เป็นไงบ้าง แม่
คือจอบแบบว่า
หนักกว่า FC อะ
มื้อแรกอะ มื้อแรกเขาเป็นห่วงเขาว่า ไม่มีแอบเป็นหยังคือบ่ คือบ่ทักมาเอิ้นเขาไปแล้วเหมือนงงสินะ
เกิดอีหยัง
ขึ้นมา
ป๋าเพิ่นมาสิล่ะ ป๋ามา โอ้ย บ่ข่อยเป็นห่วงอยู่ว่าซั่น ว่านอนผู้เดียวได้บ่ มันบ้านหลังใหญ่เนาะ ได้ไหมว่าป๋ามาเฮ็ดหน้าซื่อๆ
เอาก็ต้องมาแล้วเนาะ มันจะสาม
พูดนะ
เขาเรียกว่าอะไร มันก็สาม
เขาบอกนอนสามคืน มานอนแปดคืนพุ้น
ไม่ แล้วเจ้าเชื่อไหมว่ามันเป็นทางผ่านทุกๆ งานเลยในช่วงนั้น เออ โคราชไปกันมาก
สิว่าเป็นเรื่องบังเอิญก็บ่ได้เด้เนาะ
ใช่ คือทุกอย่างอ่ะ มันเป็นอีหยังที่แบบ อีหยังวะ กะยัง
มันชอบเป็นลงตัวแบบนี้ตลอด
เออ มันเนี่ย
ฟ้ากำหนดมาแล้ว เรื่องขีดมาแล้ว
เฮ้ย ฟ้าไม่ได้ลิขิต สิริชัยลิขิต
ปะนี่ มันกะแบบประจวบเหมาะพอดี คือทีแรกอ่ะ ก็สิหามื้อขึ้นน่ะ ก็คือแบบคิดอยู่ว่า เอ๊ะ แบบมันมีมื้อใดที่เฮาอยู่ไกลแล้วเฮาสามารถมานอนเองได้จังซี้นะ ก็บอกกัน มันก็บ่ลงโตจักเทื่อ จนแบบว่า แอนก็เลยบอกว่า อ๋อ แอนย้ายของมา ออกมาแล้ว แล้วแอนไม่อยากแบบ ไม่อยากกลับไปนอนคอนโดแล้วอ่ะ เออ ก็คือ ขึ้นซะ ขึ้นให้มันแล้วซะ ก็เลยโทรหาพระอาจารย์หลังมื้ออุบลน่ะ ก็คืออุบลวันที่ 12 เนาะ ก็เลยบอกว่าขึ้น 14 เลย สั่นกัน 14 เลย
พอดีเลย
เออ
จัดของฮอดเช้าอะ
เพราะว่าวันที่ 13 อ่ะ ก็คือแบบข่อยก็เก็บบ้านเบิดมื้อ จนเช้า
วันนี้มีคิดว่าสิขึ้นจริงจังเลย
ก็ขึ้น แต่ว่า โอ้ย พุ่นน่ะ ปีใหม่พุ่นน่ะ
เอาสำหรับพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบาย
เอาบ่เอาอีกเตะให้มันยาวๆ
บ่ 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 บ่
ฟังนะคะ ทุกคลิปที่มีรายได้ขึ้นมากรุณาหักส่วนแบ่งด้วยค่ะ เนื่องจากว่ามีหน้าฉัน ไม่งั้นฉันจะแบบฟ้องร้อง โอเค
คนละวง
ไม่ได้
เอาลิขสิทธิ์นี่